เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้มันเป็นสารแทรกซึมนะครับ อ่า ผมจะให้ดูว่าหลักการทำงานมันทำยังไงนะครับ ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ปื๊ดเดียววิ่งกระจายออกข้างเลยนะครับ ดูนะครับ ไหลวิ่งกระจายออกข้างเลย ดูดีๆนะฮะ ด้านข้างนะครับ ทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวามันจะวิ่งออกไปเห็นไหมครับ นี่เราทดลองแค่หยดเดียวเองนะครับ ดูประสิทธิภาพการแทรกซึมของมันสิครับ อ่า ครับ เนี่ยให้ดูตัวอย่างนะครับ หยดเล็กๆนิดเดียวเองนะครับ สมมุติว่าเราใช้แปรงทาหน้ายางมาทาตุ้มเดียวเนี่ยไปหมดเลยทั้งใบเลยนะครับ แล้วตัวนี้มันแทรกซึมแรงมากนะครับ มันจะทะลุไปถึงด้านหลังใบเลยนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นเนื้อยางเนี่ยคือเข้าไปในทะลุในชั้นเนื้อไม้ไปเลยครับ อ่ะ แล้วทีนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ อันนี้คือไม่มีน้ำยาอะไรนะครับ น้ำเปล่ามันเกาะไม่ติดนะครับ เทแล้วมันก็ไหลหายไปเลยเห็นไหม นี่นะครับ มันไหลหายไปเลย ไม่ได้กระจายไม่ได้แทรกซึมอะไรนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ผมจะแกล้งมันนะครับ อ่ะ ด้วยการเอาน้ำยาลงมานะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ หลังจากโดนน้ำยาแล้วดูน้ำเปล่าเป็นยังไงฮะ เห็นไหมฮะ อ่า วิ่งกระจายออกขอบไปเลยนะครับ นี่ให้ดูตรงนี้นะ เห็น เห็นไหมเนี่ยมาวิ่งกระจายออกอยู่นะเห็นไหมฮะ อ่า ทั้งของเก่าของใหม่ตอนนี้นะเห็นไหมครับ